มาแข่ง โอเค
พี่น้องป้องปลายน้องสาวหล่าคนขี้ค้านสิแกงหน่อไม้สู่กิน
สบายดีพี่น้อง
แต่ปลาแดกแป้งนัวมันพอดีกิน
แล้วทำไมใส่กบใส่ ใส่กบใส่กระปูน้อยพี่น้อง หลายอย่าง นะตกจับโอ้ยเสียดายไปก่อน ละเอาใหม่ เอามาตะบานปังผม กบสูตรเลยบ่ได้แต่ข้าวเบื่อกับมะผิด แกงทำไมกินเนี่ย บ่ายสามโมง มันเที่ยง สามโมงตอน
ใช่ใช่ กินบ่ได้แท้นั่นได้มันเผ็ดได้ เผ็ดเผ็ด
อยากกินยังอีก
นั่งลงนั่งลงดีๆ โดย นั่งลงนั่งที่นั่งมัน
นอนถวยมาตั้งเนาะ มันจืดนะจ๊ะจืดอะไรแล้ว
ก็จะจืดแล้ว ยังไง กินลายเด้อ
ถวยไปตักเอาในหม้อนั้นหมด
อิ่มก่อนเด้อ
โน่อิ่มก่อนซะเด้อ
เออเออ ขาอุ่นก่อนนี่
เอามาอุ่นก่อนเท่านั้นนะ
มันเป็นมัน
กินน้ำตุกกินเลย กินเนาะ
โอ้ยแตก โอ้ยไปแตกพวกนี้ข่อย
เดี๋ยว
พวกเล็ก
เดี๋ยว ลงมากิน
น้ำมันเถอะนะ
กินไหมเพราะ
ไขมันมันจะบอกคือบ่ หืม เธออย่างนี้ไขมันกู
เป็นหยังตัวหน่อย คือเอะเอะ
เอาปะปีนี้
จืดแล้วแล้ว แล้วก็ แกงเปลี่ยน ละลายนาทีเนี่ย
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
เริ่มแล้ว
มีซ้ำหน้า
ตะตึงตึงตะตึงตึง ตึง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  ฮะ
รถบ่มีซ้ำ
มันพักกันแย่งนี่แหละ โอ้ยน้ำลูกน้ำ
ให้ โอ้ให้เทิงเลยคือจะว่าให้เทิง
ว่าที่นั่นบ่
เอาน้ำไปใส่น้ำกันดิ <coughs> เทลงหมอนะ
โอ้โก้ย
ข้าก็ออกมาจากสวนพี่น้องเอ้ยจนบ่ายสอง บ่ายสองจนสิครึ่ง มาเพราะว่าพากันหิว
ไปขึ้นเบิ่งให้เทิงให้
พอแล้วพอแล้ว ใส่อะไร แต่ก็ไม่ยอมใส่เป็น
มันบริแสบน้ำผักกันแยงเด้ออีเอ้ยเด้อ
ให้มันหอมให้
ไปไหมเอาน้ำไปลิน น้อย
เอาใครลงมาแล้ว
นั่งให้ผมหน่อย มีนมมีนม
อะไร
คอยเห็นให้แล้ว
อย่าเรียนไปไปแช่นะนะ
ไอ้นมอีกไอ้นม
ที่มาเบิ่งพอแกงหน่อไม้ มาเบิ่งแม่แกงหน่อไม้นี่เร็วๆ
คือดันปักกะแหย่มาใส่กู
นี่ ต้องไปเอาปันหัวปลาขวด
โอ้ มาใหม่ก็ไปเอาบันห้อยปัง
น้องใหม่พักเนี่ยมากบวบ
บ่อยากสิแตกของบันละมง อยากแตกของบันห้อยปัง จบนะ
หูดีค่ะ
จะหนาวมึง อ๋อโนมาตากไปโน
อืม น้ำ น้ำหยังแม่เชียน แกงอัน หน่อไม้ลูกแม่สิแกงหน่อไม้ใส่กระปูใส่กบ โอ้ยขย่างมาวิดกับปวิด โอ้โหมกันอยู่
ยกหมอโนยกหมอ
นี่ตกเลยกินไป
บ่ฮ้อนดอก
ใส่อยู่ที่ยังลูก โอ้
อืม ปลาตัวเบิดเลย
น้ำแม่อยากกินน้ำ
อืม ระวังเด้อถือดีๆ
เด้อ
นะ
มาให้พ่อมาให้พ่อมา
โอ้ยกูหวาดเสียวหนุ่งโน่เด้
ใจขอบใจขอบใจขอบใจ ลงมา กำลังเทน้ำป่าลง
บุญดู
เอามาข้างเด้อน้องสลา เอา เอากระเบือลงไป
มาใส่หมักพริกกระดอกกระเดียดให้บ่
เด้อ
กระเบือลงไปเลย
เพชรที่กระเสิร์ฟมันสิเพชรอยู่บ่
โอ้ อูข้างล่างก็เอาออกโลดเด้อมันบ่ได้นะ กินอะไร หมักพีกโตสิกินอะไร
มาสิพาไปกิน
ปลาไปลงไปหาไป
น้อยกูสิห่างได้ดังมึงน่ะเบิ่งหาพี่น้อง อวสานแกงใหม่กู เอาสารแกงใหม่จู
อีหยังลูกหยังหยังหยัง
แกงใหม่กูอวสาน
เออนี่นี่เบิ่งในเบิ่งในกบนะป้าดเบิ่งในกบนะ
โอ้ยบ่เป็นตะกิน สิห่าง
ป้าดเบิ่งในกบนะเบิ่งในกบนะ ไปเบิ่งกบไปอยู่ใส่กบนะ อยู่ใส่กบเจ้านะ ใส่ลูก กบไปพี่กบไปพี่ ใช่ใช่ใช่ตัวไหนกบนะ เอ้ยพี่พี่พี่กบป้าปุ่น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 
กูละว่าสิแล้วตั้งแต่เช้าว่าสิพาไอ้เอื้อยกับโตโน่ไปควยเขียดทรายวะ
สี่ หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าเอาก็มีสิบห้าตัว
มื้ออื่นจังไปเนาะ
ใช่จอสิบหกเลย
จักโตจะเจ้า
เอาไหนไหนตัวไหนอ่ะไม่เห็น
ควยมันกินแต่กว่าโน่ไอ้จาก
เอาในตู้บ่
เออเอาตัวตุ
มื้อ
เอา
ใส่
เราเอามา เอาไป
ไปควยเขียดทรายเออบ่ไปดอกบัดนี้โน่มื้ออื่นไปควยเขียดทรายเด้อตอนเช้าเด้อ
นี่เห็นว่าแซ่บนะทุกคน น้ำใส่น้ำสะอาดนั่นไงเฮ้ย
อืม
ตอนบ่ายจะมา
ตัวนี้เราไปเด็กเนาะ
บ่แล้วก็ทางว่ามัน
เออ
ตัว
ได้ทาง
ตัวนี้
ตัวใส่ยังเลย
นั้นก็ไปควยพุ่นตัว
ฮะ
จะใส่ยังเลย
ยังไม่ได้ใส่ยัง
เดี๋ยวนี้นะ
ใส่น้ำอีกก่อนเฮ้ย เผื่อกบเผื่อยังสุก เพลงก็อ่อยๆมาอยู่
โอ้ยนี่หน้าอีเอื้อย
ก่อน
ใส่น้ำเอามาใส่
เฮ้ยเขียดทรายนะพี่นางว่าแล้วได้อยู่
เอาลงโน่นจะเอาหมูพริกลงด้วย พ่อบ่เฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว
อย่ามัน
ประเดี๋ยวเขาก็ดำไปกินเลย
เปลี่ยนมือแกง
พี่น้องป่องปลาย มันก็เปลี่ยนมือแกงแล้วพี่น้อง หึมันบ่อยู่นี่บอกนี่นะ บักซอนี่ บักซอ
กินอะไรตรงนั้นนะ
มันกินน้ำเป็นแล้วมันบ่แงนแบบ
ตะกี้ไม่จะแง้มันลงก่อน
ลงอัดหลอดลมลงหลอดลม
พอแล้ว
เนี่ยอีปูน้ำใดนะ
คือบ่ใส่จ้ะ
อย่าพาใส่อย่าพาใส่ปูนะเอากบนี่ลงใส่ก่อนโลดให้มันสุก
หมักพริกกันยังเอามาใส่กัน
มาบวบกับมาใส่ หยัดมันนั่น
ยังลูกยัง
อย่ามันจาง
เอา
กบลงไป
ปลาดำพะย่างไปใส่ปลาดีมาที่เอิญขี้แกงหน่อไม้อยู่ มันไปใส่สู
ไม่
โอ้
กันนัวไม่
บ่แล้ว
ว้าวน้ำกับบอทาน
เป็นยัง
รู้สึกยังไง
ว้าเพราะ
เอาไปแต่เสียบอะไรเด้
ลืมตากแหมห่ำ
มันลายอย่าง
เอาลงรถได้อีปูนั่นก็ได้
มันลายอย่างเป็นแต่เสียบขนาด
กินยังลูก
ผักอันนี้ก็สิใส่บ่ผักอันนี้
เออผักมังแงะใส่แล้วมันจึงหอม
อย่าไปไกลเด้ออย่าไปไกลเด้อ
กินยังลูก
ไอโตโน่ดอก
แม่ครับเป็นยังไงแม่ขนาดสบายดีบอ
ไอโตโน่ดอกแกงเปลี่ยน
ฮะ
มามาเผ็ดมามาเผ็ด เอออย่าเอาเปลือกแล้วใส่ลูกเอา
ไอโตโน่ดอก
แม่
ใส่นะ
ยาแก้เมื่อย
ใส่อีกก่อนพี่น้องประเดี๋ยวจัก
อย่ามาพอเพิ่ม พอถ้าเราใส่เกลือใส่ยังไงมันก็ตื่นเกลือเอา
ยาแก้เมื่อยแม่
อืม
สั่งสั่งมักม่วนเปิดเพลง กินยังมากินยัง
ลงมากินแกงกับแม่ได้ไหมเด้อ
คอยหูกูยังสิ
อืม
มันคือ
คอยหูแล้วมันจะกิน
กินยังเลย
แม่จะไปใช้ป่ะนี้
รอรอนะ
อื
ปิดไว้ก่อนบ่
อึดไปก่อนบ่
อ่ะก่อนก็ได้
บ่
อยากได้
เป็นท้อง
เอาไหมหนึ่งอ่ะ
โอ้
ให้กูรถดี
อย่าจิ้นลายอย่าจิ้นลาย
เตือนก็เป็นวาย
พอแล้ว
เอาไป มันกับหู
ตอนนี้ได้รถดีมันได้รถดีนะ
ไอ้สายโหลดดีนะมามายุ่งสิเอาหายมา
อืมคันโต
เอายุ่งมา ยุ่งนะกูสิหักได้หน่อยดังมึงนั่นกูสิหัก
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะเล่าได้ความชุกเลยได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน่อไม้ก็จักจืดหรือบ่เนาะ
เคี้ยวนับเลย
มาท่าน
สู
เคี้ยวหนึ่ง
ได้ชิมยูโป้แล้วนะ มาท่านได้ชิมมาชิมยูโป้
เสียเลย โอ้โห
เออแกงโดนโดนโหลดให้มันจืด มันจืดไปในโต
หอมเอากันทั้งนี้
หอมก่อนเป็นตะเสียบเลยเนาะ
เยี่ยมเลย
อืมเยี่ยมเยี่ยม แต่ทำไมเอาตี้เคี้ยวคักขนาดเลย
อุ้ยหน่อไม้คือเขียวแต่พี่น้อง
แผลแค่
สิบ่หื้นนึกกระถึกบ่พี่น้อง
เคี้ยวอะไรหรองานสีมันเนาะสนุกเนาะ
อืมอืมแม่ซีครับ
สีเขียวสีเขียว
กบเจ้าของก้นนะ
อืม
อ๋อ
เออห้องได้เนาะได้นี่นะ
เนี่ยจ้ะ
มัน เอาไข่เฮงกะติ
โอ้
อะไรน้ำเฮาอีก
นี่
อ่าเฮาได้เศร้ากว่าตัว เฮาได้สิบกว่าตัว
จะแซ่บบ่พี่น้อง
อ่า ลายได้ทำงาน
เออก็ลายแล้ว โอ้ สามเนาะ เพลงกำลังนอน
ฮะ เอาสัพพะไดกินไว้ว่าแทนนะสู
แกงทำไมอีกไทย
โพดแล้วเด้อกระถากินจักหน่อยนี่มันสิสุกแล้วดิ อ้าว